เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้นะคะยำค่ำลำนำสินนะคะของบุษบาลุยไฟเป็นการงานกาล่าของบุษบาลุยไฟละครที่จะ on air ในช่อง Thai PBS นะคะในทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา สองทุ่มสิบห้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นไปค่ะ เป็นเรื่องของลำจวนที่แสดงโดยเชอเองนะคะ <laughs> ผู้หญิงที่มาก่อนการที่อยากเรียนหนังสือมาก แต่ว่าในสมัยนั้นผู้หญิงยังไม่มีโอกาสได้เรียนอย่างหนังสือนะคะเขาจะมีโอกาสได้ทำตามฝันไหมหรือว่าต้องเจออะไรบ้างรวมถึงวัฒนธรรมที่ถูกถ่ายทอดแล้วก็ผ่านตัวละครในการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเลยในละครเรื่องนี้นะคะ ก็อยากทุกคนได้รับชมวัฒนธรรมศิลปะทั้งฝั่งกวีทั้งฝั่งวรรณกรรม แล้วก็ฝั่งจิตรกรรมด้วยค่ะ
ความยากง่ายของเรื่องนี้มีอะไรบ้าง
ความยากง่ายเหรอคะยากสำหรับเชอคือเรื่องการพูดค่ะ เพราะว่าลำจวนเป็นคนสมัยนั้นยังพูดช้า แล้วก็เป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนจำหนังสือได้เป็นเล่มๆทางนี้ก็คือไม่ได้ภาษาไทยเท่าไหร่ค่ะ
มีคำราชาศัพท์บ้างไหม
ราชาศัพท์ไม่มีแต่มีคำโบราณเจ้าค่ะ
อืม
กรณีระริกระรีรือรือหรือรื่นอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือ
มีความพันๆลิ้นอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็กลอนที่แบบแปลว่าอะไรนะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็คำสร้อยเยอะมากคำว่าเหมือนละมุนอย่างเงี้ยจะเป็นละมุนละไมละมุนละม่อม
อืม
หนูก็ต้องจำมากกว่าแค่ละมุนใช่ไหมคะละมุนละไมละมุนอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำเยอะมาก
แต่ แต่ดูจาก teaser เมื่อกี้ดูแบบแบ๊วๆอยู่นะ
ใช่ดูเป็นเด็กแก่นๆซ่าๆนะคะ แล้วก็มีความแบบตามใจตัวเองสูงอ่ะแบบว่าอยากทำฉันอยากทำแล้วก็ไม่กลัวที่จะลองทำด้วยค่ะอืม
แตกต่างจากเรื่องที่เคยเล่นมาบ้างไหมอ่ะ
แตกต่างจากเรื่องที่เคยเล่นมาแตกต่างค่ะ เพราะว่านี้ย้อนไปเป็นเด็กสิบห้าสิบหกที่ค่อนข้างแบบแก่นออกมาแบบบอกความต้องการของตัวเองออกมา
ว้าว
แล้วก็ไม่ยอมแพ้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ด้วยค่ะ ก็เลยแบบว่าเป็นคนที่สนุกที่จะได้เล่น แล้วก็ตัวละครก็หนีตายโดดน้ำตาย แล้วก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอด ซึ่งเชอก็ได้เล่นหลากหลายบทบาทมาก ได้สวมชุดหลายสมัยมากด้วยค่ะ ก็เลยแบบว่าสนุกมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองติดตามชมว่าชีวิตรักของลำจวน ชีวิตลำจวนนั้นรอดไปได้อย่างไร <laughs> กับการตัดสินใจที่จะหนีของตัวเขาเองหนีงานแต่งงานเลยค่ะ
โอเคขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกัน
ค่ะ
ล่าสุดไปเจไปไทยไปพูดญี่ปุ่นมาใช่ไหมอ่าพาน้องๆไปสนุกไหมคะ
ไปญี่ปุ่นไปไทยเฟสค่ะใช่ค่ะ ก็เป็นงาน Thai Fest in Japan นะคะที่ก็คือจัดที่สวนโยโยกิพาร์คนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ก็ bnk48 แล้วก็ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ได้ไปร่วมแสดงสนุกมาก ๆ เลยค่ะ ถือว่าเป็นการแสดงในฐานะ member ของเชอในฐานะวงของเชอที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งสุดท้ายด้วยคิดว่านะคะ คิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ไปล่ำลาแฟนๆที่ญี่ปุ่นต้องขอบคุณแฟนๆที่อันนี้เป็นการเหมือนกับให้โหวตกันไปว่าให้ใครไปนี่ก็ขอบคุณแฟนๆที่ให้การสนับสนุนกันมา แล้วก็ทำตามความตั้งใจของเชอได้สำเร็จด้วยขอบคุณมากจริงๆนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ทางทางนู้นก็ต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็น่ารักกับพวกเรา bnk48 มากๆเลยค่ะ ซี จี เอ็ม ด้วยเนาะ
เห็นว่าดวงดีติดตมด้วยคนเดียวในวงเลย
ใช่ คือไปมากี่สิบครั้งก็ไม่เคยติดนะคะ ครั้งนี้ก็คือสแกนนิ้วไม่ผ่านไปสามรอบ ตม.ก็เรียนเชิญไปที่หนึ่งเลยค่ะ หนูก็แบบโอเค ทำไมนะครั้งนี้เกิดอะไรขึ้น ตอนแรกเราก็มั่นใจว่าแบบว่าเฮ้ยฉันมาบ่อย ฉันนำน้องๆเข้าได้ เข้าคนแรกแล้วก็ติด แล้วก็แบบน้องที่เหลือล่ะผ่านฉลุยค่ะ <laughs> หนูก็แบบโอเค อันนี้เราอาจจะก้าวเท้าผิดออกจากประเทศผิดข้างอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในงานเห็นว่ามีประกาศชื่อเพลงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นเพลงส่งท้ายของเชอในฐานะ
อืม
bnk48 นะคะซิง
ซิงเกิลที่
ซิงเกิลที่ สิบสี่ ค่ะ
ชื่อเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงว่าสัญญานะนะคะ ก็คือเป็นเพลงที่ original แต่งขึ้นมาใหม่สำหรับเชอในครั้งนี้ด้วยต้องขอบคุณผู้ใหญ่แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนจนจนเชอมีโอกาสที่จะได้รับทำสิ่งนี้ด้วยนะคะ ก็มาเจอกันได้นะคะในวันที่ สอง มิถุนายนนะคะ ที่ลานคนเมืองนะคะ กรุงเทพของเรานี่เองหน้าเสาชิงช้าค่ะ <laughs> เราวันนั้นจะมีการถ่ายทำ เอ็ม วี รวมถึงการแสดงครั้งแรกของเพลงนี้ให้ทุกคนได้รับชมกันด้วย มีมีท่าเต้นเล็กๆน้อยๆให้แฟนๆได้ไปเต้นกันก็ยังไงก็รอติดตามได้ในโซเชียลมีเดียของเชอหรือว่าในของ bnk48 นะคะ
ซิงเกิลนี้เห็นว่ามีปล่อยเรื่องเอ่อโปสเตอร์ออกมาแล้วเห็นชุดชุดเซมด้ว่ยยังไม่เห็นเต็มตัว
ใช ใช่เห็นชุดชุดคอนเซปต์ของเชอนะคะ
มันจะไปซ้ำกับคิมิวะไหมอ่ะ
ใกล้กันค่ะ มีความใกล้กันแต่ว่าไม่ซ้ำแน่นอน <laughs> เพราะว่ารอบนี้ทุกคนมีชุดเป็นของตัวเองด้วยค่ะ
เชอเป็นคนเลือกแบบเองเลยไหมรอบนี้
เชอเป็นคนเคาะแบบเองกับทางทีมไทยค่ะ แล้วก็ทำขึ้นมา แล้วก็น้องๆทั้งทั้งวงค่ะ สี่สิบสี่ คนปกติจะทำแค่ประมาณ สิบหก กับสำรองอีกนิดหน่อย แต่นี่ก็คือทั้ง สี่สิบสี่ คนมีชุดเป็นประจำตัวเป็นของตัวเองด้วยค่ะ เย
ซึ่ง้นี้เห็นว่าคนชาวทางทีมญี่ปุ่นเป็นคนออกแบบท่าเต้นด้วย
ใช่ค่ะ ทีมญี่ปุ่นเป็นคนออกแบบท่าเต้นยุบค่ะ
ยากไหม
เรียกว่าแบบมันทุกคำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีท่าหลักเป็นสัญญานะเป็นเกี่ยวก้อยกันอะไรอย่างนี้ก็
เห็นถามน้องๆอยู่น้องๆบอกว่ายุบยับจ้องกันเลยพี่
<laughs> เรามีเวลาค่อนข้างน้อยในการต่อท่าด้วย เพราะเป็นซิงเกิลที่ค่อนข้างแบบแทรกอยู่ในระหว่างก่อนปล่อยตัวอัลบั้มด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีเวลาค่อนข้างน้อย เพิ่งได้ท่าเต้นเมื่อต้นเดือนไม่ถึงต้นเดือนไม่ไม่กี่สิบวันก่อนหน้านี้เองค่ะ ก่อนที่จะเดินทางไปญี่ปุ่น เพิ่งได้เรียนท่าเต้นกันด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็เนี่ยอีกไม่นานก็จะเปิดตัวกันแล้ว เราก็แทบไม่ได้มีเวลาซ้อมด้วยกัน หวังว่าน้องๆจะทำการบ้านกันมาตัวเชื่อด้วย ก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะในนั้นยังมีเพลงที่จะอยู่เป็นในซิงเกิลนี้อีกสองเพลงที่จะได้ฟังเป็นครั้งแรกด้วยเป็นเพลงแปลมาจากญี่ปุ่นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามชมกันนะคะ สนุกสนานแล้วก็เป็นความตั้งใจของเชอแล้วกันค่ะ ในการที่จะถ่ายทอดข้อความบางอย่างไปหาทุกคนผ่านเพลงนี้ คิดว่าตอนที่ทุกคนได้ฟังก็น่าจะ get <laughs> get เลยจริงๆ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ยินแล้วก็ได้ได้รับรับทราบถึงถึงสิ่งที่เชออยากฝากไว้
<laughs> อ่า
<laughs> ณที่นี่ณเวลานี้ก่อนที่เชอจะย้ายตัวเองไปอยู่เบื้องหลังของวงรวมถึงออกมาเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัวค่ะ
ค่ะพอถามถึงซิงเกิลจังเก้นหน่อยจะได้ฟังเมื่อไหร่
ค่ะ ซิงเกิลจังเก้นแน่นอนค่ะ มาหลังจากซิงเกิลเชอค่ะ <laughs> เป็นอัลบั้มนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับอีเวนต์ Two Shot ด้วย ซึ่งเชอยังอยู่ในการ Two Shot นี้ด้วยนะคะ ก็เป็นการเป่ายิงฉุบแล้วก็ใกล้แล้วนะคะ ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่เหมือนกัน แน่นอนว่าเราค่อยๆไปทีละซิงเกิลละกันทีละเพลงนะคะ ก็อีกไม่นานแน่นอนแต่ว่าอยากให้ทุกคนรอรอรับชมกันเหมือนกัน เพราะเป็นอะไรที่แบบโอ้น้องๆมาด้วยดวงของเขานะคะ น่าสนุกมากๆว่าเพลงที่จะออกมาจะเป็นยังไงจะสดใสขนาดไหนอย่าลืม
เลือกเพลงเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยค่ะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในการดำเนินการนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ เพลงต่อไปหลังจากซิงเกิลที่
พูด
สิบสี่ นะคะ
พูดในในฐานะที่เป็นผู้จัดการวงใช่ไหม
ค่ะ
แล้วใครจะเป็นผู้จัดเขาเรียกอะไรอะ
หัวหน้าวง
หัวหน้าวงแทน
อันนี้เราติดตามกันนะคะ เชอก็ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาพูดคุยกับทางผู้ใหญ่อยู่เหมือนกันว่าเอาเราจะเอายังไงกันต่อดีในเรื่องตรงนี้ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้เราก็มีกัปตันทีมสองคนขึ้นมาช่วยเชอแล้วก็รองกัปตันด้วยนะคะ น้องฮูปน้องนายน้องป๊อปเปอร์แล้วก็มิโอรินะคะ ที่ขึ้นมาช่วยดูแลน้องๆคนอื่นๆต่อจากเชออีกทีนึงด้วยค่ะ
หนักหนักที่ว่ามันจะหนักไหมถ้าสมมติเราควบทั้งสองเลยอะ
พวก
หมายถึงว่าควบพี่เชียร์ไอนินด้วยแล้วก็ดูแลน้องๆอีกทีหนึ่งหรือคือมันวุ่นวายแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ก็วุ่นวายมากอยู่แล้วค่ะ <laughs> หนูก็คือเมื่อวานนะคะ กลับมาเอ่อเรื่องวันทำงานเมื่อคืนถึงแบบ ตีตีหลายตีมากเลยดึกดื่นมากเลย ก็คือน้องไลน์มาไว้ แล้วก็หนูตอบตอนกลางคืนตอนก่อนเช้าหนูก็แบบมันจะทันน้องไหมนะกับมีเรื่องอีกหลาย ๆ อย่างที่ค่อย ๆ จัดการไปทีละทีละกรณีไปนะคะ ก็มีอีกหลายเรื่องที่เป็นจุกจิกจุกจิกเล็กน้อยเพราะว่าคนเราค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้ สี่สิบสี่ คนที่อยู่ในวง bnk48 ก็เลยต้องคอยดูอยู่เรื่อยๆว่าเอายังไงกันต่อ มีข้อตกลงอะไรที่เราต้องพูดคุยกันใหม่ หรือว่าเซตกันใหม่ หรือว่าอะไรที่มี complain เข้ามาเราต้องพูดคุยกับน้องมากขึ้นไหมว่าเราจะเอายังไงกันต่อดีค่ะแล้วรวมถึงคุยกับผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
ขออนุญาตถามเรื่องดราม่าได้ไหมของน้องซินดี้
ได้นิดหน่อยค่ะค่ะ
อ่า คุยกับน้องหรือยังอะไรยังไง
ได้คุยกับน้องผ่านแชทอยู่นะ ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้เจอหน้าทีนะคะ แต่ว่าก็เอ่อตัวน้องก็ได้รวบรวมข้อมูลทั้งหลายส่งมาให้เชิญแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ แล้วก็พูดคุยที่ปรึกษากับทนาย หรือเขาเรียกว่าที่ปรึกษาทางกฎหมายของบริษัทเรียบร้อยแล้ว ในการจะดำเนินเรื่องต่างๆต่อไป เราก็กำหนดอยู่ว่าเราจะไปในแนวไหนอย่างไร ซึ่งข้อมูลต่างๆ คิดว่าน่าจะเพียงพอในการทำอะไรได้ไม่มากก็น้อย ซึ่งอันนี้ต้องไปปรึกษากับทางตำรวจอีกทีหนึ่งด้วยในในอนาคตนะคะ แต่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ ก็ตัวน้องดีขึ้นแล้ว แล้วก็เพิ่งไลน์มาถามเธอว่าพี่เชอร์หนูไปนู่นไปนี่หนูทำงานต่อได้ไหมเออทำได้ตลอดลูกไม่ได้มีปัญหาอะไร ถ้าหนูไม่ได้ผิดจริงค่ะ
ก็ล่าล่าสุดพี่เวสสัมรุ่นหนึ่งมาหลายคนแล้วเขาบอกถามว่าจะมาไหมวันที่สองบางคนก็บอกว่าถ้าพี่เชอร์ให้มาก็มาอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เรียนเชิญได้ค่ะนะคะแต่ว่ามันจะอากาศร้อนเล็กน้อยนะคะ ก็ถ้าถ้าไหวก็ก็อยากให้มากันอยู่ในร่วม เป็นอยู่เบื้องหลังน้องๆอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะ ก็มีมีจังหวะที่ได้ถ่าย เอ็ม วี กัน ถ้าเกิดสะดวกก็อยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะ เรามีบอกไปแล้วว่าเราจะมีคอนเสิร์ตส่งท้ายในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ก็เรียนเชิญทุกคนด้วยเหมือนกันนะคะ
เตรียมไปถึงไหนแล้วลูกคอนเสิร์ต
ยังคุยอยู่เลยค่ะ หนูก็หนูก็เป็นหนึ่งในเรียกว่า produce ของคอนเสิร์ตด้วยละกันละกันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ แต่ว่าสถานที่ก็ได้แล้วที่ Thunder Dome ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ
คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างไหมอ่ะ
โอ้คิดว่าเยอะมากแน่ๆค่ะ ในหัวตอนนี้มีข้อมูลมีไอเดียที่อยากทำเยอะมากๆเลย ก็ฝากทุกคนรอติดตามกันนะคะ
พี่เชื่อว่าทุกๆคนนะอยากเห็นรุ่นหนึ่งขึ้นคอนเสิร์ตเธอ
เชอก็อยากให้ทุกคนมาขึ้นคอนเสิร์ตเชอให้ครบเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากทำแบบนั้น
มันมันจะมีทางเป็นไปได้บ้างไหมอ่ะ
มีเป็นไปได้อยู่นะ
อ่าลุ้นนะต้องรอลุ้น
ถ้าถ้าถ้าเกิดว่า เขาลดค่าตัวให้หน่อย <laughs>
ลดค่าตัวแล้วพวกเธอต้องลดค่าบัตรด้วยนะ
<laughs> เอ้ย
ถูกปะ ถูกไหมอ่า
โอ้อันนั้นก็ต้องแล้วแต่ production อีกทีนึงว่า production เราจะจัดอลังการได้แค่ไหนด้วยเหมือนกันค่ะ
โอเค
แต่จะพยายามให้ดีที่สุดละกันค่ะ
ฝากผล ฝากผลงานเลยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากผลงานในวันนี้นะคะก็บุษบาลุยไฟนะคะรับชมได้วันที่ ยี่สิบสามมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะรวมถึงอันนี้ก็แทรกไว้อีกหนึ่งเรื่องเลยละกัน
อืม
Thank you Teacher นะคะออกอากาศทาง True ไอ ดี นะคะก็วันที่ ยี่สิบสามมิถุนายนเช่นกันค่ะเวลาใกล้กันเหมือนกันค่ะ ฝากทุกคนด้วยละกันแต่ว่าทาง
จะดูเรื่องไหนทีนี้
True เนี่ยก็คือ Thank you Teacher เนี่ยก็คือมีในแอปพลิเคชันทีเดียวเลยเจ็ดตอนรวดนะคะก็สามารถไปรับชมได้รวมอาจจะดูบุษบาก่อนตามเวลาฉายจริงแล้วก็ค่อยไปดูในแอปพลิเคชันต่อก็เป็นไปได้เป็นทางออกที่ดีนะคะหรือดูในช่องตามเวลาของเขาก็จะมีฉายทุกวันศุกร์เสาร์แต่บุษบาลุยไฟก็จะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันนะคะจำนวนตอนก็เยอะพอกันเลยค่ะ <laughs> ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะทั้งสองเรื่องเป็นผลงานที่เชอตั้งใจทำมากๆแล้วคิดว่าทุกคนน่าจะได้เห็น พัฒนาการของเชอในด้านการแสดงเพิ่มขึ้นมากมายด้วยเชอรู้สึกเติบโตจากการได้ทำงานสอง สอง สองชิ้นนี้มากๆค่ะแล้วก็รู้สึกว่าไม่เหมือนกันเลยค่ะ <laughs> ทุกคนจะแยกเชอออกแน่นอนแล้วทุกคนจะไม่จำว่าเป็นเชอเพราะเชอก็รู้สึกว่านั่นไม่ใช่เชอ
คนละขั้วเลยใช่ไหม
คนละขั้วคนละคนมากๆตัวลำจวนก็ก็มีความใกล้เชอแต่ก็ไม่ใช่เชออยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเชอยังแบบ นั่ง question เวลาอ่านบทแบบเธอทำอย่างนี้ทำไมของเธอเนี่ยอะไรเนี่ยเอออยู่เลยอะไรเงี้ยตัวคูโกะก็ก็จะสนุกสนานในอีกแนวนึงแต่ก็ อันนั้นก็ลำบากลำบนเหมือนกันค่ะเจอกับนักเรียนหลายๆแบบเรียนรู้การเป็นครูนะคะอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันก็ฝากติดตามทั้งสองเรื่องรวมถึงซิงเกิล ส่งท้ายของเชอในนาม bnk48 ด้วยนะคะซิงเกิลที่สิบสี่ของ bnk48 เพลงสัญญานะนะคะจะปล่อยให้ทุกคนได้ติดตามกันในเดือนหน้าเหมือนกันน่าจะก่อนหน้าวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนตอนนี้ก็จะมีทั้งเพลงทั้งผลงานเพลงแล้วก็ผลงานละครแล้วก็ซีรีส์ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะคะในปีนี้ขอฝากด้วยนะคะ
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตนะคะ
ขอบคุณนะคะ